ยาเบิดแล้วมื้ออื่นสิได้ไปซื้อยาให้ ยาพาราเบิดแล้ว ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะบ่าวเป็ดขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวเป็ด <laughs> อัน โอ้ช่องนี้ป้าเดือนนั่น ช่องนี้ป้าเดือนผ่านแต่ปีกายปีก่อนนี่ตั่ว อันสองอันจั่งค่อยบ่พู้นช่องพู้นป้าเดือนเปิดไว้พู้นบ่ทันได้ผ่านช่องช่องนี้ป้าเดือนผ่านแล้ว ช่องนี้ป้าเดือนผ่านได้อั่น เงินแล้ว ป้าเดือนได้เงินสามเที่ยแล้วช่องนี้ พู้นช่องพู้นที่ป้าเดือนเปิดคาอยู่พู้น ป้าเดือนยังบ่ทันได้ผ่าน อันนี้ป้าเดือนเปิดเอา อั่น ทรัพย์เอาเหรียญซื่อซื่อดอก ช่องนี้ป้าเดือนผ่านแล้วนี่ ช่องใหญ่ป้าเดือนตัวนี้ ช่องนี้ป้าเดือนผ่านแต่โดนโดนพู้น จนสิได้รอบที่สี่แล้ว ได้เงินรอบที่สี่แล้ว ช่องนี้ป้าเดือนผ่านแล้ว เหลืออยู่สองช่อง บ่าวเป็ดบ่ทันผ่าน ช่องป้าดวงสองกับบันดวงเดือนสี่สิบเก้าบ่ทันผ่าน ช่องนี้ป้าเดือนผ่านแล้ว ช่องนี้ผ่านแต่โดนแล้วล่ะนี่ ผ่านได้สองปีแล้ว อันนี้ก็ขึ้นบ่โดนดอก ป้าเดือนก็ขึ้นอย่างไรครึ่งชั่วโมง บางทีก็ขึ้นยี่สิบนาทีก็มี แล้วแต่จังหวะจะโคน ขอบคุณเด้อ